เพชรพารวยสวัสดีพี่น้องป้องไปสู้ผู้สู้คน ขี่มาตาม แนวทางของปู่โคราช ปู่โคราชกับเขา31ตรงๆมือวันพุธลาวพัฒนา3ตัวบนมันก็ออก116เลขล่างก็ออก31เนาะพี่น้องเลขล่างออก31ของปู่โคราช เข้าตรงๆเข้าตรงๆเข้าตัวเน้นความ แต่ส่วนบนว่าเขาเด้อพี่น้อง บนว่าเขา บนปูให้วิ่งลูดศูนย์กับว่าเขา จับคู่กับว่าเขา แต่ล่างนี่ก็ให้วิ่งลูด3กับเขา3ส่วนจับคู่กับ39 30 31เขา31เต็มเต็มเข่าตรงๆพี่น้อง เข่า31ตรงๆของปู่โคราช พี่น้องเฮากับเบิ่งคลิปย้อนหลังได้ เอาเข้ามาตามกันต่อ วันศุกร์ที่11สิงหาคม2566แนวทางลาวพัฒนาปู่โคราช วันศุกร์ที่11สิงหาคม66ลาวพัฒนา บนผู้ให้วิ่งลูด บน วิ่งลูด7บนวิ่งลูด7
ยายขอกินน้ำได้ไหม
กินบ่ได้กินบ่ได้ไออยู่หันกินบ่ได้ เศร้ากันยังกินมันบ่ตายดอก
จับคู่12 89 76 23
ว่ากินเด้อมานี่
94 65 6คู่ 6คู่ ผู้วิ่งรูด7ก็ซ้ำเน้นตัวเดียวเนาะพี่น้องเน้นตัวเดียวเน้นติด7ตัวเดียว1 2 2 3 8 9 9 4 6 5เป็นตัวกันตัวร่อง เน้นหางเดียวเม็ดเดียวแขนๆ 7 6ล่างวิ่งรูด ล่างวิ่งรูด5จับคู่78 45 32 89 89 56 2 1 วิ่งรูด5เน้นก็เน้นติด5 4 5 5 6เน้นติด5ตัวกันตัวร่อง ปู่โคราช เอาพี่น้องเฮา แคปหน้าจอตามนี้ครับผมแนวทางลาวพัฒนาปู่โคราชวันศุกร์ที่11สิงหาคม 2566บนปูให้วิ่ง7จับคู่ก็มี12 89 76 23 94 6 6 5เน้นติด7ขึ้นเน้น7 6เม็ดเดียวแขน ตัวกันตัวร่องกับพิจารณาเบิ่งพี่น้อง เลข6คู่6หาง ล่างปูให้วิ่ง5ล่างวิ่ง5ส่วนจับคู่กับ78 45 32 89 56 21เน้น4 4 5 5 6พี่น้องก็สังเกต56 65ตรงกันกับบน56 65ตรงกับบน12 21ตรงกับบนเด้อพี่น้องกับ32 23ก็ตรงกันกับบน เอาพี่น้องเฮาก็พิจารณาเบิ่ง คืองวดที่แล้วของปูกับเขาตัวเน้นกับเขาตรงๆความนี่31เข้าตรงๆ อันนี้คืองวดวันพุธเข้าตรงๆ แคปหน้าจอตามนี้ครับผม มักกระจัดขัดกระพานตัวเลขก็เป็นแค่แนวทาง วันศุกร์11 2 ทุ่มครึ่งขอให้โชคๆมันๆเรื่อยๆแห้งๆสู่ผู้สู่คน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพชรพารวยนะครับเด้อคลิปหน้าพอกันไหมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม